อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีชาวเลิฟ2020ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการ
ดูดวงกับขุนอัดครับผม
ครับผมวันนี้จะเป็น EP พิเศษนะครับ ที่เราจะดูดวงภาพรวมของปี 2564 นะครับ ที่จะมาถึงในปีหน้าของเรานะครับ
ครับ
อาจารย์ ปีครั้งที่แล้วเราจั่วหัวไปแล้วนะครับว่า
ครับ
เป็นปีที่มากับโชคนะครับของชาวราศีเมษประจำปี
ครับผม ใช่ครับ
2564 เดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะครับ ว่ามากับโชคของ 2564 นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ อาจารย์
ครับผม
เปิดไพ่กี่ใบดีครับอาจารย์วันนี้
เอา12ใบ12เดือนเลยครับ
โอเคครับได้ครับขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เลยนะครับก็เปิดไพ่ออกมาเรียบร้อยนะครับทั้ง12ใบเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์ว้าวเลยไหมครับ
โคตรว้าวเลยครับ
โคตรว้าวเลยนะครับเรื่องเด่นเรื่องเฮงเรื่องปังประจำปี2564มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ก็อย่างที่เกริ่นในคลิปเมื่อก่อนหน้านี้นะฮะ
ครับผม
ก็คือมาคโชค
ครับผม
แล้วเงินเงินทองทองทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผมเป็นยังไงบ้างครับเรื่องเงินเอางั้นถ้าอาจารย์เปิดมาเรื่องเงินเราไปเรื่องเงินกันก่อนเลยครับเรื่องเงินเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
โอ้โห เงินมาตั้งแต่ต้นปี
แสดงว่าตั้งแต่ต้นปี 2564 เนี่ย
ครับผม
มาด้วยเงินเลย
ครับ
จะเป็นโชคเกี่ยวกับเป็นโชคลาภหรือว่าเป็นเรื่องของ เงินเดือนโบนัสที่จะขยับขยายมากขึ้นหรือยังไงครับอาจารย์
มันมีเงินมาจากหลายๆทางนะครับมันมีอาจจะมีมาทั้งจากการทำงานนะครับ
ครับผม
แล้วก็จาก เขาเรียกมรดกนะครับ
ครับผม
จากโชคลาภ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ ผมว่า มาจากการค้าขายด้วย
แสดงว่า สรุปอย่างนี้เลยนะฮะถ้าเรื่องของการเงินเนี่ยเงินมาจากทุกที่ทุกทางไม่ว่าจะเป็นมาจากทุกทางเลย
ครับ แน่นอน แน่นอนครับแน่นอน
ทีนี้ จะเป็นในช่วงของไตรมาสแรกหรือว่า ยังไงฮะอาจารย์
เงินเนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าจากไพ่เนี่ยก็คือกระจายมาทั้งปีนะครับ
อ๋อแล้วแต่ว่าแต่ละช่วงจะมาจากในด้านไหนใช่ไหมฮะ
มากระจายมาทั้งปี ใช่ มีทั้งอันนี้นะมีทั้ง ก้อนแรกที่มาค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรนะครับ
ครับผม
แล้วก็ประมาณกลางปี
ครับ
มันก็จะมาอีกก้อนหนึ่งนะครับปลายปีก็อาจจะมีเงินจาก การทำงานที่มาอีกก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งนะครับ
ก็แสดงว่ามีเงินมาเรื่อยๆแสดงว่าปีหน้าเนี่ยชาวราศีเมษเนี่ย ประจำปี 2564 จะเงินไม่ขาดมือ
ไม่มีขาดเลยครับ
โอ้โหน่ายินดีน่าอิจฉามากเลยนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับ
ครับผม
ก็ใครที่ชาวราศีเมษก็จะได้สบายใจอุ่นใจว่าปีหน้าเนี่ยจะได้วางแผนในการที่จะบริหารจัดการการเงินให้ดีให้มีประสิทธิภาพประโยชน์สูงสุดอย่างนี้ดีไหมอาจารย์
ก็แต่ก็อย่าหลงระเริงแค่นั้นก็พอครับเพราะว่า
ครับผม
มันจะมีสิ่งไม่ดีเกี่ยวกับการเงินช่วงปลายปลายปีเพราะว่า
อืม
เหมือนกับเรามีเงินใช้มือเติบใช่ไหม
ครับผม
<coughs> มันมีโอกาสที่พวกมิจฉาชีพ
ครับ
คนไม่หวังดี
ครับ
มันจะเข้ามานะครับ
อ๋อ
อืม
ก็แสดงว่าพอได้เงินมาในระหว่างปีต้นตั้งแต่ต้นปีไปเนี่ย
ครับผม
ให้บริหารจัดการแบ่งเงินเก็บเงินออมให้ดีให้เยอะด้วยเพราะว่าช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะต้องมีการระมัดระวังเรื่องของการจับจ่ายเพราะอาจจะโดนหลอกโดนโกงอย่างนี้ได้ไหมฮะ
ถูกต้องฮะถูกต้อง ครับ ครับ ใช่เพราะว่าบางคนเนี่ย แบบ ใช้เงินฟุ่มเฟือยอ่า
อ๋อก็คืออาจจะแบบ อาจจะไม่ได้วางแผนอ่ะ
ใช่
คือถ้าเราวันนี้เรารู้ก่อนว่าเราจะมีการเงินที่เข้ามาที่เยอะอะครับ
ครับผม
อาจารย์ก็ผมว่ามองว่าเราก็น่าจะเก็บเงินไว้ก่อนเนาะเผื่อเพราะว่าปลายปีเราอาจจะต้องแบบบริหารจัดการกันนิดนึงเนาะ
ใช่ ครับผม
นะครับโอเคงั้นต่อไปเรื่องของสุขภาพบ้างครับอาจารย์เป็นยังไงครับ
สุขภาพนะฮะก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องตานะครับ
สายตานะฮะ
ครับผมก็มีแค่อ่ะตาเป็นต้อ
ครับ
ตาเจ็บตาอักเสบมันมีโอกาสเป็นได้หมดแล้วครับ
อืม ถ้าก็เน้นว่าชาวราศีเมษประจำปีด้านสุขภาพก็ให้ดูเรื่องสุขภาพเรื่องด้านตาโรคตานิดนึงนะครับ
ครับผม ครับผม
ต่อไปครับด้านของการงานครับเป็นยังไงครับอาจารย์
โอ้การงานนี่เปิดมาเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันมีหมดเลยนะฮะ
ครับ
ได้เริ่มกิจการใหม่นะครับมีตำแหน่งใหม่ได้ท่องเที่ยวได้อะไรสารพัดเลยนะครับ
อืม ก็แสดงว่าเรื่องของการงานก็อาจจะมีตำแหน่งงานหน้าที่การงานใหม่ๆได้รับการยกย้ายงานใหม่
ใช่ มันมีทั้งเริ่มกิจการใหม่ด้วย
ครับ
เพราะว่าบางทีเราได้เงิน ก้อนมาใช่ไหม
ครับ
เราก็ต้องมีการทำ อาจจะมีทางการทำธุรกิจส่วนตัวเริ่มกิจการเปิดกิจการเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ทำให้ทุกอย่างอะปีหน้าของเขาเนี่ยเป็นปีที่ดีมากๆนะฮะ
แสดงว่านอกจากงานประจำถ้าผมเป็นคนเป็นงานประจำเนี่ยที่ทำงานประจำอยู่ก็อาจจะขยับขยายไปดูธุรกิจส่วนตัว
ครับผม อือฮึ ใช่
เพิ่มรายได้เสริมพูดง่ายๆคือเอาเงินไปต่อเงิน
ใช่ ใช่
สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มให้กับตัวเองได้ถูกไหมฮะ
ครับผม ถูกต้องครับ
ส่วนถ้าเกิดท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะแตกลายแตกสายขยายงานสาขาเพิ่มหรือลง
อ่า เปิด มาเปิดไลน์ใหม่ๆเปิดธุรกิจตัวใหม่ขึ้นมานะครับ
ครับผม ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีเมษนะครับก็เราดูกันมา3เรื่องแล้วนะครับว่าการเงินดีการงานดีสุขภาพนิดหน่อยต้องตรวจสุขภาพด้านสายตานะครับต่อไปครับด้านความรักครอบครัวเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
เรื่องความรักเนี่ยนะครับให้ระวังเรื่องหนึ่งก็ คือบางทีอ่ะ คุณมีเงินใช่ไหม
ครับ
สาวๆเข้ามาเยอะหรือหนุ่มๆเข้ามาให้เลือกเยอะนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ ระวังรักสามเศร้านะครับ
อ๋อก็ต้อง
แต่ก็คือถ้าผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปนะฮะผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปคุณจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
ดู จะกล่าวว่าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆดีๆเริ่มอย่างนี้เลยดีไหมฮะอาจารย์
ก็
สำหรับชาวราศีเมษ
ถูกต้องครับเพราะจริงๆเนี่ยนะฮะ คนเขา โหราศาสตร์แบบไทยนะเขาดูดวงเมืองกันไว้
ครับ
แล้วดวงเมืองก็คืออยู่ในราศีเมษ
ครับ
นะฮะ คือปีหน้าเป็น ปีของ ประเทศไทยที่จะรุ่งเรือง ผมก็ยังการันตีเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับ ว่าปีหน้าเป็นปีแห่งการเริ่มต้นที่ดีสิ่งดีๆจะเริ่มเข้ามาสำหรับชาวราศีเมษ
ครับผม เงิน เงินทองทองเนี่ยผมรับประกันว่า มากสุดๆนะฮะ
ครับ งั้นเรื่องของครอบครัวความรักก็คือเป็นปีแห่งการเริ่มต้นความรักใหม่ๆ
ครับผม ครับ
เริ่มต้นความรักที่ดีถ้าเกิดคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับอาจารย์จะมีข่าวดีเรื่องบุตรเรื่องอะไรไหมฮะหรือว่า
ก็ผมว่าปีนี้ยังนะเพราะว่าเหมือนกับปีแห่งการทำงานทุ่มเท
ยัง กอบโกย
กอบโกยอ่า
สร้างพื้นฐานวางพื้นฐานของตัวเองให้ดีก่อน
ใช่ใช่ เพราะบางทีอ่ะ คนเราทำงานมันก็ต้อง เรื่องนั้นเอาไว้ก่อนนะจะมีวงมีบทเอาไว้ที่หลังเดี๋ยวพออยู่ตัวแล้วปีหน้าก็ได้ไม่เสียหายนะครับ
ก็หาเวลาท่องเที่ยวพักผ่อนรีแลกซ์กันไป่อย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจจะมีการเดินทางเข้ามาในส่วนของปีหน้าที่ดี
ใช ใช่ ครับผม
ก็อาจจะเป็นการแบบมีเงินจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ลงทุนใหม่ๆแล้วก็พักผ่อนเป็นดีอย่างนี้ดีกว่าวางรากฐานของการเติบโต
ครับผม อืม ครับผม
นะครับแล้วสำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษาวัยรุ่นเนี่ยครับอาจารย์
ครับผม
การเรียนการศึกษาเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
การศึกษาเขาก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะฮะ
ก็โอเคใช่ไหม
คือคนราศีเมษรับประกันว่าเรียนจบนะฮะแต่ถ้าผมบอกรับประกันว่าเรียนจบแล้วคุณไม่ตั้งใจเรียนก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
ครับ คือก็บอกว่าคือหวังเผื่อจะสอบแข่งขันสอบชิงทุนสอบการศึกษาต่อก็เป็นโอกาสที่ดี
ใช่ฮะ
ปีหน้าก็คือชาวราศีเมษก็ สำหรับน้องๆวัยรุ่นก็มีโอกาสที่จะ
ครับ ก็จริง
ลุยได้
ทำพวกเนี้ยคือจะทำจะสอบอะไรเงี้ยคือต้องขยันอ่านหนังสือนะฮะ
ครับผม
อ่านหนังสือนี่บางคน ใช้คำแปลกๆเหมือนกันนะบางคนใช้คำว่าท่องหนังสือ
ครับ
ท่องหมายถึงการท่องจำซึ่งมันไม่ความรู้มันไม่เข้าตัวนะฮะ
ครับ
ต้องท่องอ่านแล้วก็ตีความ รับประกันว่า คุณ
โอเคแน่นอน
แน่โอเคแน่นอนเลยฮะ
ครับผมสำหรับเราก็ยังมี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นชาว เพศทางเลือกครับอาจารย์
ครับผม
เขาจะมีชีวิตเป็นแบบมี โอกาสยังไงบ้างครับ
ก็ สำหรับเพศทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ การันตีว่าพื้นฐานดวงเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
ครับผม
เป็นปีแห่งการเริ่มต้น
ครับผม
นะครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะแตกต่างตรง บุญ นะครับก็คือวาสนาของแต่ละคนเท่านั้นเองครับ
ครับ
คือถ้าคุณทำบุญมาพอสมควรแล้วเยอะมากแล้วอะไรเงี้ย ปีหน้าเป็นปีที่ส่งผล บุญที่คุณสะสมมา
เราก็พูดกันครบในทุกประเด็นแล้ว
ครับผม
ต่อไปอยากให้อาจารย์แนะนำในการทำบุญเสริมโชคประจำปี 2564 แบบปังๆกันเลยครับอาจารย์
เคยได้ยินธัมมจักกัปปวัตตนสูตรไหมครับ
เคยได้ยินว่าเป็นปฐมเทศนาใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
เด็ดยังไงฮะอาจารย์
คือคำว่าปฐมเทศนาเนี่ย มันก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าครั้งแรกที่แสดงกับปัญจวัคคีย์นะครับ
ครับผม
คือพอเทศนานี้จบนะครับศาสนาพุทธเรามีครบทั้ง3องค์
ครับ พระรัตนตรัยครบองค์3
ครับผม
ครับผม
ก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ๋อ
นะฮะ นี่คืออานิสงส์ของการสวดธรรมจักรคือมันจะมาครบมาแบบสมบูรณ์มันก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าเราสวดนะครับ เป็นการเริ่มต้นใหม่ในปี ใหม่ที่จะถึงเนี่ยอย่างดีมากนะครับหนุนดวงนะครับอะไรที่มันไม่ดีอยู่ในปีนี้ นะครับเดี๋ยวพอปีหน้าเราสวดบทเนี้ยเริ่มต้นปีเหมือนมันเคยสวดไหมฮะปีใหม่
เคยครับเคย
สวดมนต์ข้ามปี
ไปสวดมนต์ข้ามปีเขาจะมีบทสวดธรรมจักรเขาผมเคยได้ยินว่าเป็นการหมุนวงล้อแห่งธรรม
จริงๆบางอย่างอ่ะมันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ
ครับ
ซ่อนแล้วมีเสริมดวงนะครับหนุนดวง
ครับผมครับผม
แล้วก็ คำว่ากงล้อแห่งธรรมเนี่ยนะครับมันก็คือการเคลื่อนที่
ครับ
เราเคลื่อนที่ไปทางไหนล่ะธรรมะมันก็เคลื่อนที่ไปในทางที่ดีนะครับเพราะมันไม่พาเคลื่อนที่ไปตกนรก
ใช่ครับ อ๋อ
แน่นอนใช่ไหมฮะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสวดธรรมจักรเนี่ยอะไรที่ ปีใหม่ควรที่จะต้องสวด
ก็คือเสริมสร้างบุญกุศลในทางที่ดีแล้วก็พูดง่ายคือเป็นการ
ครับผม
หนีจากอบายภูมิ
ใช่
เป็นการหมุน
ก้าวไปข้างหน้า
ก้าวไปข้างหน้าจะได้หมุนไปข้างหน้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้อย่าง
ครับผม ใช่
ด้วยบุญกุศล
ครับผม
ก็ เป็นสิ่งที่ ต้องทำนะครับต้องทำในอาจารย์เล็กคอมเมนต์เลยเนี่ยฮะ
อือฮึ ก็
แนะนำให้ทำ
ให้นำไม่ทำนะครับแต่จะให้ดีที่สุดเลยนะ
ครับ
สวดมนต์แล้วก็ต้องสวดคำแปลด้วย
ครับผม
เพราะว่า ผมถามหน่อย คุณสวดมนต์เนี่ยก็คือนะโมตัสสะอะระหังสัมมาอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ได้แปล
ครับ ใช่ครับ
แล้วเราเข้าใจความหมายไหม
ไม่เข้าใจฮะ
เพราะฉะนั้นต้องแปลนะครับ
จะได้ซาบซึ้ง
แล้วก็จะเข้าใจว่าสวดมนต์พวกนี้แล้วได้อะไรเพราะว่าในบทสวดมนต์ธรรมจักรเนี่ยมีการบอกหมดนะครับว่าอะไรอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ อะไรที่มันดีทำแล้วจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไง ในบทสวดมนต์เนี่ยที่คำแปลมันจะบอกหมดเลย
ก็คือพูดง่ายคือเป็นบทสวดมนต์ที่
นะครับ
ครบเครื่อง
ครับผม
ที่สุดเลย
เอาง่ายๆเลยฮะ
เป็นบทเริ่มต้นสิ่งที่ดี
ปัญจวัคคีย์อ่ะแค่ฟังแค่บทเนี้ยก็สำเร็จอรหันต์ทุกคน แต่จะช้าจะเร็วก็คือแล้วแต่ปัญญาของแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นสวดมนต์เนี่ย คุณแปลด้วยแล้วคุณจะเข้าใจแล้วคุณก็จะลึกซึ้ง
ก็เท่ากับว่าบทนี้ครับสวดมนต์แล้วได้บุญกุศลแล้วเรายังได้ศึกษาธรรมะ
ครับ ครับ ครับ
ชั้นสูงไปขั้นสูงไปในตัวด้วย
คือมันได้ทั้งทางโลกทางธรรม มันเป็นทวีคูณนะฮะ
ไม่สวดไม่ได้แล้วครับถือว่าพลาดมากๆที่จะใครที่ครับท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้าเกิดท่านใดรู้อย่างนี้อาจารย์แนะนำแล้วนะครับ
ครับผม
ผมว่าถ้าไม่สวดนี่ถือว่าพลาดเลยปีหน้าเนี่ยเริ่มต้นในสิ่งที่ดีกับธรรมะนะครับ
ครับผม